สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าผมใช้แอปอะไรที่มันแบบถ่ายคลิปอันนี้ใช่ไหม นี่ใช้แอปนี้แค่กดเข้าไปมันก็มาให้แล้ว นะครับ ผม แค่เข้าไป App Store Store Play Store หรือ App Store ก็ได้ แล้วก็พิมพ์ว่า V เฉยๆก็ได้นะ VT อะไรวิดีโออย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็มีหลายอย่างเลยนะผม นี่ก็แบบ ต้องใช้เน็ต อะไรบ้างมากมาย นะผม มันก็มีหลายอย่างเลยล่ะ ไอ้ที่ผมใช้ก็คืออันนี้ นี่ถ้าโหลดเสร็จก็กดคำว่าเปิดเลยนะครับ ผม มันก็ดูได้นะครับ ดูคลิปของเขาได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปของเขาแล้วกัน ปั๊บ กดนานเลย เร็ว คลิปของเขาก็ดีนะผม นี่แหละที่ผมมาส